เรียนท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ดิฉันนางนงลักษณ์สุขเอี่ยม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากศูนย์อนามัยที่ หก สำหรับวันนี้จะนำเสนอผลการศึกษาการขับเคลื่อนพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเขตสุขภาพที่ หก ค่ะ จากการศึกษาข้อมูลสถานการณ์การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นพบว่าเขตสุขภาพที่ หก เป็นเขตที่มีอัตราการคลอดในวัยรุ่นสูงเป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมาซึ่งการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจะมีความเสี่ยงมากกว่าการตั้งครรภ์ในวัยผู้ใหญ่ ทางความเสี่ยงทางด้านสุขภาพ เช่น ภาวะโลหิตจาง ทารกแรกคลอดน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ ความเสี่ยงทางด้านสังคม เช่น เรียนไม่จบ ถูกคู่ทอดทิ้ง ความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจ เช่น ความยากจน คุณภาพชีวิตไม่ดี และจากข้อมูลเฝ้าระวังการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเขตสุขภาพที่ หก พบว่า ร้อยละหกสิบ ของการตั้งครรภ์เกิดจากความไม่ตั้งใจ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กระทรวงสาธารณสุขได้มีมาตรการการขับเคลื่อนการสร้างการมีส่วนร่วมภายใต้การดำเนินงานอำเภออนามัยเจริญพันธุ์และการจัดบริการที่เป็นมิตรเพื่อลดอัตราการคลอดในวัยรุ่น ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการใช้ชุดสิทธิประโยชน์เรื่องของการคุมกำเนิดสำหรับวัยรุ่นโดยวัยรุ่นอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี สามารถรับบริการคุมกำเนิดโดยการฝังยาคุมและใส่ห่วงอนามัยได้ฟรี ร่วมกับมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ซึ่งมีผลบังคับใช้ในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกัน พรบฉบับนี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนงาน เพราะมี ห้ากระทรวงหลักเข้ามามีบทบาทและหน้าที่ทั้งในเชิงป้องกันและแก้ไขอย่างชัดเจน ได้แก่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงแรงงาน และกระทรวงสาธารณสุขค่ะ โดยใช้กลไกการขับเคลื่อนระดับจังหวัดผ่านคณะอนุกรรมการ ซึ่งมีผู้ว่าราชการเป็นประธาน ขับเคลื่อนโดยการจัดประชุมปีละสองครั้ง เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานและจัดทำแผน และผลจากการประชุมคณะอนุกรรมการของเขต หก พบว่าการถ่ายทอดนโยบายจากระดับจังหวัดสู่พื้นที่ยังไม่ครอบคลุมและทั่วถึง กระบวนการดำเนินงานของชุมชนยังไม่ชัดเจน ทีมผู้วิจัยซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบงานในเขตสุขภาพที่ หก จึงได้ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยมีแนวคิดในการสร้างการมีส่วนร่วมของพื้นที่เพื่อขับเคลื่อนพรบดังกล่าว วัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้จึงเพื่อศึกษารูปแบบการขับเคลื่อนพรบแบบมีส่วนร่วมในพื้นที่ เพื่อศึกษาสถานการณ์เป้าหมายและทิศทางในการพัฒนาพื้นที่ เพื่อศึกษาแผนปฏิบัติการและผลของแผนปฏิบัติการในพื้นที่ ใช้รูปแบบการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมหรือพา แนวคิดของเคมมิสและแมคแทกการ์ดปี หนึ่งเก้ แปดแปด ร่วมกับการใช้กระบวนการรวมพลังสร้างสรรค์หรือ เอ ไอ ซี กระบวนการวิจัยพามีกระบวนการ สี่ กระบวนการสำคัญคือ Planning Action Observation และ Reflection ดำเนินการตามกระบวนการดังกล่าวและจะได้มาซึ่งรูปแบบการขับเคลื่อนพรบในพื้นที่ ประชากรที่ใช้คือผู้รับผิดชอบงานวัยรุ่นจาก ห้า กระทรวงหลักตามที่กล่าวแล้ว การเลือกพื้นที่เลือกพื้นที่จากความสมัครใจทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด พื้นที่ สุ่มตัวอย่างพื้นที่ละ สิบห้าถึงยี่สิบ คน ได้แก่เจ้าหน้าที่อปท ผู้นำชุมชน พัฒนาชุมชน ครู แกนนำสภาเด็กและเยาวชนระดับตำบล ผู้แทนสถานประกอบการ เจ้าหน้าที่รพสต อสม และแม่วัยรุ่นค่ะ เครื่องมือที่ใช้ใช้แบบบันทึกกิจกรรมและแบบสัมภาษณ์ในขั้นตอนของการจัดทำแผน ใช้แบบบันทึกภาคสนามในขั้นตอนของการติดตามผล วิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณใช้สถิติเชิงพรรณนา ข้อมูลเชิงคุณภาพใช้ Content Analysis มีการประสานขอรับรองจริยธรรมจากกรมอนามัย โดยผ่านการรับรองเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเลือกพื้นที่ดำเนินการ ประสานผู้เกี่ยวข้องจัดเตรียมเครื่องมือในการวิจัย ประชุมทีมวิจัยจากศูนย์และสสจ ในขั้นตอนของกระบวนการวิจัย ในการ planning ใช้กระบวนการ เอ ไอ ซี เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยน การระดมสมอง เกิดความเข้าใจ วิเคราะห์ พัฒนา เกิดการตัดสินใจร่วมร่วมกัน และเกิดเป็นพลังในการพัฒนาเป็นแนวทางของพื้นที่ ขั้นดำเนินการกลุ่มตัวอย่างทั้ง ยี่สิบเจ็ด แห่ง ประสานพื้นที่เพื่อดำเนินการ ขั้นสังเกตผล ทีมวิจัยหลักในพื้นที่คือสสจ ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน และส่งข้อมูลมายังทีมวิจัย ทีมวิจัยรวบรวมสรุปข้อมูลและคืนข้อมูลสู่พื้นที่ จากผลการศึกษาพบว่าข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเก้า อายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปีร้อยละ สามสิบแปด อายุเฉลี่ย สี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ จบการศึกษาระดับป.ตรีร้อยละ สี่สิบเอ็ด อาศัยอยู่ในพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ ปีร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้า มากกว่าร้อยละ เก้าสิบ เห็นว่าการศึกษานี้ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนอย่างมีระบบในขั้นตอนของการจัดทำแผนเราได้ให้กลุ่มตัวอย่างวิเคราะห์พื้นที่ค้นหาข้อดีโอกาสพัฒนา ทบทวนอดีตปัจจุบันอนาคตนำมาวาดภาพชุมชนในฝันกำหนดเป้าหมายด้วยกันและนำมาซึ่งแผนปฏิบัติการของพื้นที่และผลจากการศึกษาสถานการณ์ของพื้นที่พบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ได้ร่วมกันวิเคราะห์ทบทวนพื้นที่ในอดีตเป็นสังคมที่ครอบครัวมีความอบอุ่นเยาวชนว่านอนสอนง่ายในปัจจุบันปฏิสัมพันธ์ของสังคมลดลงมีปัญหาท้องในวัยรุ่นมากขึ้นแนวโน้มในอนาคตจะเกิดการแข่งขันและมีความหลากหลายทางประชากรเพิ่มขึ้น บทบาทของกระทรวงมหาดไทยภายใต้พรบนี้ คืออปทจะมีหน้าที่สนับสนุนให้วัยรุ่นได้รับสิทธิ์ต่างๆตามพรบ และจากผลการดำเนินงานตามแผนที่พบมากคือ มีการอบรมการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น สนับสนุนกิจกรรมและพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับวัยรุ่น การดำเนินงานที่ยังพบน้อย เช่น การรณรงค์ การสนับสนุนงบประมาณ การจัดตั้งศูนย์บริการในชุมชน และระบบเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงบทบาทของกระทรวงศึกษาธิการภายใต้พรบคือ สอนเพศวิถีศึกษา พัฒนาครูผู้สอน มิให้เด็กออกจากสถานศึกษา เว้นแต่ย้ายหรือพักการเรียน และมีระบบส่งต่อ ผลการดำเนินงานที่พบมากในแผนปฏิบัติคือ การสอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต มีการจัดอบรมร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุข มีระบบเยี่ยมบ้าน ส่วนการดำเนินงานที่ยังพบน้อยได้แก่ กลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน การคัดกรองพฤติกรรม การใช้แผนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ การอบรมครูผู้สอนและกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม สำหรับกระทรวงพม.มีหน้าที่ในการสนับสนุนการดำเนินงานของสภาเด็กและเยาวชน จัดสวัสดิการสังคม จัดหางานให้แม่วัยรุ่น และจัดหาครอบครัวทดแทน การดำเนินงานที่เราพบมากคือ สนับสนุนงบประมาณให้กับสภาเด็กในการอบรมกับวัยรุ่น การดำเนินงานที่ยังพบน้อยคือการฝึกอาชีพและการจัดหางาน กระทรวงแรงงานมีบทบาทคือให้ความรู้การป้องกันการตั้งครรภ์ สถานประกอบการที่มีลูกจ้างมากกว่า สองร้อย ต้องจัดพยาบาลให้คำปรึกษา มีระบบส่งต่อ ส่วนการดำเนินงานที่พบคือจัดบริการปรึกษาให้ความรู้และกิจกรรมสร้างทักษะชีวิต ซึ่งพื้นที่ดำเนินการส่วนใหญ่มีสถานประกอบการค่อนข้างน้อยสำหรับกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ให้ข้อมูลข่าวสารให้คำปรึกษาให้บริการอนามัยเจริญพันธุ์ การดำเนินงานที่พบมากคือบริการเชิงรุกโดยการอบรม บริการเชิงรับคือมีคลินิกวัยรุ่นในโรงพยาบาล และในรพสต ประชาสัมพันธ์พรบและบริการอนามัยเจริญพันธุ์ บริการส่งต่อ เช่น ยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย การดำเนินงานที่พบน้อย เช่น การตั้งศูนย์อนามัยเจริญพันธุ์ในชุมชน ค้นหาหญิงตั้งครรภ์ในวัยรุ่น หรือคืนข้อมูลสู่ชุมชน จากการขับเคลื่อนงานทั้ง ยี่สิบเจ็ด พื้นที่เราพบว่าพื้นที่ที่ดำเนินการได้ดี และมีอัตราการคลอดในวัยรุ่นลดลง จะมีรูปแบบการดำเนินงานคือ ท้องถิ่นสนับสนุนการดำเนินงานและสนับสนุนงบประมาณ มีการบูรณาการแผนปฏิบัติการร่วมกัน สอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ให้บริการปรึกษาทั้งในสถานศึกษาและสถานบริการสาธารณสุข บริการอนามัยเจริญพันธุ์ บริการส่งต่อ และมีปัจจัยความสำเร็จคือผู้นำในพื้นที่เห็นความสำคัญสนับสนุนการดำเนินงาน การมีส่วนร่วมของชุมชน หน่วยงานภาครัฐและทุกภาคส่วน วัยรุ่นได้รับการพัฒนาทักษะชีวิต จากการศึกษารูปแบบการขับเคลื่อนเราพบว่าพื้นที่ได้ร่วมกันวิเคราะห์ทบทวนจัดทำแผนที่สอดคล้องกับบริบทและนำไปประสานการดำเนินงาน การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการของพื้นที่มีความแตกต่างกัน พื้นที่ที่เข้มแข็งจะสามารถขับเคลื่อนแผนได้ค่อนข้างมาก ซึ่งมีส่วนช่วยให้อัตราการคลอดลดลง ส่วนกระบวนการการดำเนินงานแต่ละกระทรวงจุดแข็งจะอยู่ในขั้นตอนของการ planning คือได้แผนที่ชัดเจน แต่มีจุดอ่อนในขั้นของการ action ในการประสานการดำเนินงานของพื้นที่ยังไม่ครบถ้วน ข้อเสนอจากการวิจัยคือ ติดตามเยี่ยมเสริมพลังเพื่อให้การดำเนินงานต่อเนื่องยั่งยืน วัยรุ่นได้รับประโยชน์ ขยายพื้นที่ดำเนินการเพื่อให้ครอบคลุมและทั่วถึง และที่สำคัญการนำไปใช้ เรานำข้อมูลทั้งหมดของ ห้า กระทรวงหลักเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดในเขต หก เพื่อเป็นข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนชี้เป้าการดำเนินงาน โดยสนับสนุนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในแผนที่ดำเนินการแล้ว ผลักดันให้เกิดการดำเนินงานในแผนที่ดำเนินการได้น้อยและยังไม่ดำเนินการค่ะ ขอบคุณค่ะ